อ้าวมาดูภาครัฐนะครับดำเนินมาตรการบรรเทาภาระหนี้สินอย่างต่อเนื่องครับตัวแรกก็คืองานมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานศาลยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมและสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับลูกหนี้ทุกสถานะเลยนะครับรวมถึงลูกหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่ได้เริ่มบังคับหลักประกันแล้วสามารถเข้าร่วมไกล่เกลี่ยปัญหาที่มีกับเจ้าหนี้ได้
อ๋อ
งานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครั้งนี้ ครอบคลุมหนี้สามประเภท
โอ้ค่ะ
นะครับก็คือหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันลูกหนี้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงสามสิบมิถุนายน
ค่ะ
หนี้ที่ไม่มีหลักประกันที่ถูกโอนขายไปบริษัทบริหารสินทรัพย์บบส
ค่ะ
ลูกหนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามเป็นลูกหนี้ซื้อรถยนต์
อืม
โอ้หลายคนซื้อรถยนต์แล้วตอนนั้นเศรษฐกิจดีก็มีกำลังส่งตอนนี้ป้อแป้ป้อแป้
ค่ะ ส่งไม่ไหว
ส่งไม่ไหวเอาไปคุยนะ
ไปลงทะเบียน
ลูกหนี้สามารถไปลงทะเบียน
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ ส่วนมาตรการที่สองค่ะมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สามนะคะในส่วนนี้เขาจะครอบคลุมสินเชื่อทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็จะเป็นบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะอันนี้จะไปเน้นเรื่องของการภาระการใช้หนี้นะคะโดยขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้ยาวขึ้นกรณีที่เกินกว่าสี่สิบแปดงวดก็จะไปทบทวนอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำกว่าอัตราเพดานตั้งแต่งวดแรกหรืออาจจะลดค่างวดค่างวดลงมา รวมรวมถึงหนี้แล้วก็สินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อรายย่อยอื่นด้วยส่วนหนี้สินสินเชื่อประเภทที่สองก็จะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์อันนี้จะมีทางเลือกให้นะท่านจะเลือกเป็นลดค่างวดก็ได้หรือว่าพักชำระค่างวดก็ได้รวมไปถึงรวมหนี้กับสินเชื่อแล้วก็สินเชื่อรายย่อยอื่นด้วย
ครับ
ส่วนสินเชื่อประเภทที่สามจะเป็นการเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์อันนี้ก็มีทางเลือกให้เหมือนกันจะลดค่างวดก็ได้จะขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ก็ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะคุมอัตราดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาไม่ให้สูงขึ้นกว่าอัตราดอกเบี้ยเดิมสินเชื่อประเภทที่สี่จะเป็นที่อยู่อาศัยค่ะแล้วก็สินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันก็จะเพิ่มทางเลือกเหมือนกันท่านจะพักเงินต้นแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยบางส่วนก็ได้แล้วก็ให้ลูกหนี้ทยอยเนี่ยชำระคืนเป็นขั้นบันไดก็ได้ค่ะตามความสามารถของท่านที่สามารถที่จะชำระกับธนาคารได้นะคะหรือว่าสถาบันการเงินแต่ว่า
อืม ครับ นะทั้งนี้
ค่ะ
ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
อ่า ค่ะ
เอาก็แจ้งความประสงค์รับความช่วยเหลือได้
ค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ผ่านช่องทางต่างๆ
ค่ะ
ของผู้ให้บริการทางการเงินนะครับและก็นอกจากนี้นะทางภาครัฐเนี่ยก็มีนโยบายและโครงการอื่นๆที่เป็นช่องทางในการช่วยบรรเทาภาระหนี้สินให้กับประชาชนอย่างเช่นโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็จะให้ข้อมูลและก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขหนี้รายย่อยและธุรกิจ
ค่ะ
ทางด่วนแก้หนี้อันนี้ก็เป็นช่องทางเสริมสำหรับแจ้งข้อขอความช่วยเหลือด้านการผ่อนชำระหนี้
อ่า ค่ะ
คลินิกแก้หนี้อันนี้ก็เป็นช่องทางช่วยเหลือลูกหนี้
ค่ะ
เอ็น พี แอล บัตรเครดิต
อืม
นะสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันรวมถึงนโยบายให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจขยายการพักชำระเงินต้นให้แก่ลูกหนี้ตามความสมัครใจ
ค่ะ
ออกมาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีเลย
ค่ะ
และก็นโยบายขยายมาตรการชะลอการชำระหนี้ออกไปจนถึงสิ้นปี
ค่ะ
สำหรับลูกหนี้ที่เข้าเงื่อนไขซึ่งลูกหนี้สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือกับสถาบันการเงินได้โดยตรงเลยนะครับอ้าวสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินสายด่วนหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับหรือว่าโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนทางด่วนแก้หนี้คลินิกแก้หนี้ไปติดตามได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
อ่า